พอมันเกิดแบบสั้นจัง อาลีแบบสั้น ให้สุขีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาษดื่น ทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เปิดไฟเปิดไฟ ขออนุญาตนะคะ ขอเป็นตัวแทนนะคะในนามของญาติ ฝ่ายภรรยา
To you.
ท่านสหรัฐนะคะ ขอเรียนเชิญคุณโกเมนนะคะชาติรัตน์บริษัทอัลฟาเจ้าของบริษัทอัลฟานะคะได้วันนี้ท่านได้มาเป็นเกียรตินะคะทุกปีเลยนะคะด้วยพลังที่ท่าน จริงๆแล้วท่านไม่ค่อยสบายต้องใช้คำนี้เนาะแล้วก็ท่านก็เต็มใจแล้วก็อยากที่จะมาร่วมให้เกียรตินะคะในการอวยพรวันเกิดวันนี้ ขอ คุณโกเมนนะคะชาตรีรัตน์นะคะร่วมอวยพรให้กับคุณสหรัฐด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาอวยพร ขอเรียกเป็นพี่ป้อมนะครับ เพราะผมถนัดเรียกเป็นพี่ป้อมนะครับ ก็ขอให้พี่ป้อมมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆ รักพี่เพนเยอะๆนะครับ แล้วก็ ขอสั้นๆแค่นี้ แต่ขอจบด้วยฝากเลขเด็ดงวดนี้นะครับ 6226 ครับ
กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณและที่ขาดไม่ได้นะคะอันนี้อาจจะนิดนึงเราก็จะมีกลุ่มนะคะที่เราได้ยินมาว่าพี่ป้อมเนี่ยชอบไปร้องเพลงนะคะแล้วก็คงต้องเรียนเชิญพี่แมวนะคะเป็นตัวแทนนะคะพี่แมวเขาอยู่ ร้านนะคะร้านเพลงของนัดพบนะคะแล้วก็ขอเป็นตัวแทนในกลุ่มของทางพี่ๆเขานะคะร่วมอวยพรให้กับพี่ป้อมนะคะ
ถึงอายุจะมากหน่อยแต่ก็หน้าอ่อนนะคะ ยังไงขอให้ เจ้าของวันเกิดแข็งใหญ่ยาวโอ้
ขอบคุณค่ะสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะวันนี้เราได้ รับเกียรตินะคะจากผู้กำกับหนุ่มสุดหล่อและโสดด้วย นะคะโสดด้วยนะคะอันนี้เป็นผู้กำกับนะคะพันตำรวจเอกอภิศักดิ์กำเนิดนะคะผู้กำกับนะคะสภ.บางเลนใครมีปัญหาปรึกษาท่านได้ ยกเว้นเรื่องเงิน นะคะ
ครับก็ครับสวัสดีพี่ป้อมนะครับก็ผมเป็นน้องครับน้องเล็กก็ขออนุญาตฝากตัวเป็นลูกศิษย์พี่ป้อมตลอดไปแล้วก็ขอให้ป้อมกับพี่เพมนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแล้วอยู่เป็นที่รักของพี่ๆน้องๆตลอดไปนานๆครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมเป็นเกียรติในงานของวันเกิดพี่ป้อมนะคะขอบคุณจริงๆค่ะนะคะแล้วก็ถ้า ปีหน้านะคะก็อยากให้มากันอีกนะคะปีหน้าก็อยากให้มากันอีกนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ใครนะ
ขึ้นมาข้างบนนะฮะเชิญ
นะคะเป็นท่าน มาอวยพรวันเกิดให้กับคุณสหรัฐนะคะพี่ป้อมของเรานะคะ รบกวนขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
ครับ ยินดีนะฮะที่มาร่วมวันเกิดกับ ท่านในวันนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกๆคนด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะเอางี้ดีกว่าใครอยากอวยพรให้พี่ป้อมบ้างยกมือเลยค่ะเดี๋ยวพี่ป้อม
ไม่ใช่เดียว
เอาบนเวทีด้วยให้อาจารย์เมธาเลย
เพราะว่าอาจารย์เมธาเนี่ยครับ
อาจารย์เมธาเทพิทักษ์
เป็นบุคคลที่คุณสารัตน์นับถือแล้วก็มาทุก ปีนะครับนับถือกันมาหลายสิบปีนะครับ ก็จะต้องเป็นตัวแทน กล่าวทุกปีนะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับขอเรียนเชิญครับ
ครับ ผมนอกเหนือจากเป็นเหมือนพี่ชายนะครับของน้องป้อมหรือสารัตน์นะครับและน้องเพน แล้วผมก็เป็นประธานสายใยไทยแทนคนแผ่นดินนะครับตอนนี้ทีมงานมากันหลายหลายฝ่ายนะครับ คุณป้อมก็เป็นประธานที่ปรึกษาคุณโดมนะครับอยู่เบื้องหลังความสำเร็จทุกๆอย่างแล้วมาวันนี้ให้เกียรติกันทุกๆปีครับ ก็ขออวยพรให้ ป้อมหรือว่าสารัตน์ของเราเนี่ยจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกๆอย่างนะครับและมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับโชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปครับ